ลูกมันติดมาเหรอ เอาอีกแล้ว ลูกมัน เอาละเจอไดโนเสาร์แล้ว
ไม่ใช่อ่ะ
ไม้เดียวจริง
สงสัยเป็นลูกมันนั่นแหละ
บุหรี่ก็โดดไม่ปล่อย สุดยอดแล้ว ตัวแรกของน้องดูครับตัวนี้ อะไรเงี้ย
นี่ครับอีก
ลอกตา
เฮ้ยยิ่งหยุดปล่อยอยู่ เอา นะใจเย็น ไม่ได้ห่วงห่วงคัน เอาเลยนะใจเย็นใจเย็น
โอ้
ปล่อยไปไหม
เออเฮียหลุดไปแล้ว หลุดไป
มันกำลังเพลินอยู่
พ่อเปล่า
ไม่ไม้เดียวจริง เอ๊ะเต็มสวิงนี่
ฮะ
ดูสวิงมันอยู่คนละทิศละทางเลยสวิงเนี่ย
โอ้ยกก็ได้พี่ตัวแค่นั้นอ่ะ
เออวะ ทำให้แกหน่อย แกฝันไปแต่เมื่อคืน
ได้อัดแล้ว หลุดก็ปล่อยมัน
อ่ะเดี๋ยวผมปล่อยให้
ได้เหยียบเบ็ดเรา ระวังคันนู้นอ่ะคันนู้นอ่ะพี่วุฒิลากไปนู่นเลย
เอาดิช้อนเลย
มันมีเบ็ดอยู่น่ะ
มันไหลไป
กลัว
เอาดิเอายกสวิงหนี
คนเขาเป็นมวยเฮ้ยอะไร
หลุดพอดี
อ้าวหลุดจริงๆอ้าวปล่อยไปซะ
มันน่าจะหลุดตั้งแต่นั้นนะพอขึ้นเรือแล้วก็